เกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรารักสู้ทน เกษตรเข้าผจญต่างคนเร่งรุกบุกไป จิตใจเกษตรเข้มแข็ง รวมแรงรวมกายรวมใจ เกษตรประกอบกิจใดพร้อมใจ รวมกัน เกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรารักสู้ทำ เกษตรเข้าประจำกระทำงานทุกสิ่งอัน เกียรตินำเกษตรเฟื่องฟู พวกเราศิษย์ครูเดียวกัน เกษตรร่วมใจฝ่าฟันไม้มันจิตพลี
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับในรายการเกษตรศาสตร์นําไทยเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ทางสถานีโทรทัศน์ ITV ครับ รายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้ก็มีเรื่องราวสาระต่างๆที่น่าสนใจมานำเสนอเช่นเคย เริ่มต้นในช่วงสาระเกษตรศาสตร์วันนี้จะเสนอเรื่องการบำบัดและใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ติดตามชมกันนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง จากนั้นต่อด้วยช่วงเปิดแฟ้มงานวิจัยวันนี้จะเสนอเรื่องการเคลือบเมล็ดพันธุ์ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเคลือบเมล็ดพันธุ์และมีวิธีการอย่างไรต้องติดตามชมครับ และช่วงสุดท้ายรู้เพื่อรวยวันนี้เสนอวิธีการทำซอสพริกจากมะละกอ เชิญติดตามชมสาระต่างๆของรายการในวันนี้กันได้เลยครับ
ในบรรดาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรต่างๆ เช่นกิ่งไม้ ใบไม้ และเศษพืช ซึ่งหากเหลือมากเกินไปจะทำให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และวิธีการที่จะบำบัดวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยก่อให้เกิดประโยชน์นั้นก็มีหลายวิธีการด้วยกัน เช่นการทำเชื้อเพลิงเขียว การทำปุ๋ยหมักชีวภาพทั้งชนิดแห้งและชนิดน้ำ และการนำไปทำเป็นวัสดุปลูก สำหรับการทำปุ๋ยหมักชีวภาพชนิดแห้งนั้น เริ่มต้นจากการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ได้แก่ แกลบ แกลบดำ ขี้วัว รำละเอียด และกากน้ำตาล นำส่วนประกอบทั้ง 5 ชนิดมาผสมเข้าด้วยกันในอัตราส่วน 1:1 โดยการผสมด้วยพลั่วหรือจะใช้เครื่องผสมก็ได้ เพื่อให้ส่วนประกอบต่างๆทั้ง 5 ส่วนเข้ากัน จากนั้นเติมน้ำในอัตราส่วน 30% และกากน้ำตาล 1 ฝา คลุกเคล้าส่วนประกอบต่างๆให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นตรวจสอบดูว่าเนื้อปุ๋ยเกาะกันดีหรือยัง แล้วจึงคลุมกองปุ๋ยด้วยกระสอบ ทิ้งไว้ประมาณ 7 วัน โดยต้องหมั่นตรวจสอบความร้อนในกองปุ๋ย การตรวจสอบสามารถทำได้โดยการสอดมือเข้าไปในกองปุ๋ย หากยังมีความร้อนอยู่ให้กลับกองปุ๋ย แล้วคลุมด้วยกระสอบทิ้งไว้ จนกว่ากองปุ๋ยนั้นจะแห้งและเย็นจึงจะสามารถนำมาใช้ได้ ปุ๋ยหมักชีวภาพแบบแห้งนี้ประมาณ 7 วัน เนื้อปุ๋ยจะแห้ง มีลักษณะเบาและเย็น เมื่อบีออกดูจะเห็นเส้นใยและมีกลิ่นหอมเหมือนเห็ด ปุ๋ยหมักชีวภาพชนิดแห้งนี้สามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงดินได้ โดยการหว่านลงในแปลงที่เตรียมไว้ ในอัตราส่วน 2 กิโลกรัมต่อตารางเมตร แล้วพรวนดิน จากนั้นคลุมดินด้วยฟางก็สามารถปลูกพืชได้เลย หรือจะหว่านปุ๋ยชีวภาพชนิดแห้งให้กับพืชผักที่ปลูกก็ได้เช่นกัน ปุ๋ยชีวภาพชนิดแห้งนี้จะมีธาตุอาหารต่างๆที่พืชต้องการ คือรำละเอียดให้ไนโตรเจน 2% ขี้เถ้าแกลบให้โพแทสเซียม 1% และปุ๋ยคอกหรือขี้วัวให้ฟอสฟอรัส 1% สำหรับวิธีการเก็บรักษาปุ๋ยหมักชีวภาพชนิดแห้งนี้ ควรบรรจุกระสอบจะสามารถเก็บไว้ใช้ได้เป็นปี ส่วนการทำปุ๋ยหมักชีวภาพชนิดน้ำนั้น มีวิธีการทำที่ง่าย เริ่มจากการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น เศษพืชผักต่างๆ มาหั่นเป็นชิ้นๆ ผสมกับกากน้ำตาลในอัตราส่วน เศษผัก 3 กิโลกรัม ต่อกากน้ำตาล 1 กิโลกรัม คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเทใส่ถังหมัก กดให้แน่น เกลี่ยวัสดุให้เข้ากัน ปิดฝาถังหมัก ทิ้งไว้ประมาณ 7 วัน ก็จะได้ปุ๋ยหมักชีวภาพชนิดน้ำ ที่มีลักษณะสีดำ นำไปผสมกับน้ำในอัตราส่วน ปุ๋ยหมักชีวภาพชนิดน้ำ 1 ส่วน ต่อน้ำ 1,000 ส่วน นำไปฉีดรดพืชผักได้ และเวลาใช้ควรฉีดในช่วงเวลาเช้าหรือเย็นเท่านั้น การใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพชนิดแห้งและชนิดน้ำนั้น นอกจากจะเป็นวิธีการหนึ่งในการบำบัดและใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรแล้ว ยังเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมได้อีกทางหนึ่งด้วย